สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเบลอีกแล้วนะครับถ้าเจอหน้ากันนั่นก็แปลว่าคุณกำลังอยู่ใน part ของสมาร์ทโฟนมือถือนั่นเอง แล้ววันนี้ผมมารีวิวกันนอกสถานที่นะครับอยู่กันที่ In Studio ของทาง Infinix นะครับผมอยากจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Infinix ครับรุ่นนี้คือ Infinix Zero 8i นะครับจะเข้ามาวางจำหน่ายในไทยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งวันเปิดตัวเนี่ยคือวันที่ 2 ธันวาคมนะครับฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงถ้าใครกำลังสนใจตัวนี้อยู่ ติดตามข่าวสารได้เลยนะครับ 2 ธันวาคมมาแน่นอนนะครับแล้วก็จะเปิดราคาวางจำหน่ายด้วย ซึ่งผมรู้คร่าวๆแค่ตัวเนี้ยต่ำกว่า 7,000 นะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่าต่ำกว่าที่คุณคิดอย่างแน่นอนนะครับซึ่งในวันนี้ครับผมจะมารีวิวกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับกับ Infinix Zero 8i ตัวนี้นะครับที่มาพร้อมกับคอนเซปต์เร็วเต็มสปีดสุดขีดความมัน ซึ่งมันจะขนาดนั้นไหมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันตั้งแต่อุปกรณ์ในกล่องนะครับอุปกรณ์ในกล่องของตัวนี้นะครับถ้าคุณเปิดกล่องขึ้นมา คุณจะเจอกับตัวสมาร์ทโฟนก่อนเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอวางไว้ด้านข้างก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพามาดูทีเดียวเนาะแล้วถัดลงไปครับคุณจะเจอกับกล่องสีดำครับซึ่งในกล่องนะครับเริ่มตั้งแต่เข็มจิ้มซิมที่อยู่ด้านหลังนะครับถ้าพลิกมาก็จะเจอ และถัดมาครับก็จะมีคู่มือการรับประกันต่างๆนะครับการใช้งานเบื้องต้น คุณสามารถเอาไปอ่านรายละเอียดได้เลยเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีในส่วนของสติ๊กเกอร์ Infinix Zero 8 ด้วยโหซึ่งเท่มากเลยนะครับเป็นสติ๊กเกอร์สีสะท้อนแสงเอาไปติดตรงไหนก็ได้แล้วแต่จะติด แล้วก็ยังมีฟิล์มกันรอยด้วยนะครับที่แถมมาให้แต่ว่าคุณต้องเอาไปติดเองนะครับแล้วถัดลงไปครับคุณจะเจอกับเคสใสนะครับที่แถมมาให้เลยในกล่องนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสมาร์ทโฟนสมัยนี้เนี่ยเขาก็ต้องแถมเคสกันอยู่แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่ม แล้วอุปกรณ์ชิ้นถัดไปครับคุณจะเจอกับหูฟังซึ่ง Infinix แถมให้เลยนะครับเป็นหูฟังพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรลักษณะของหูฟังเนี่ยเป็นแบบ earbud ซึ่งก็น่าจะใส่สบายนะแล้วก้านเนี่ยยาวด้วยนะครับก็โอเคนะดูหล่อเท่ดี และถัดมาครับคุณจะเจอกับสายชาร์จ USB Type C นะครับพอร์ตชาร์จสีส้มๆ ความยาวประมาณ 1 เมตรนะครับแถมมาให้เลยในกล่อง และปิดท้ายด้วยอะแดปเตอร์ชาร์จไฟครับตัวนี้จ่ายไฟ 10 โวลต์ 3.3 แอมป์นะครับหรือว่า 33 วัตต์นั่นเองแถมมาให้เลยในกล่องนะครับซึ่งมันชาร์จเร็วมากๆ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเอาเป็นว่านี่คืออุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดนะครับที่คุณจะได้รับจาก Infinix Zero 8i นะครับแล้วเรามาต่อกันที่ตัวสมาร์ทโฟนกันเลยดีกว่านะครับนี่อยู่ในมือผมแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้มีด้วยกัน 2 สีที่วางจำหน่ายนะครับก็จะมีสี Silver Diamond นะครับแล้วก็มีสี Black Diamond มี 2 สีนะครับสีเทากับสีดำซึ่งเอาจริงแล้วตัวสีเทาเนี่ยก็ถือว่าหล่อเท่เลยทีเดียวนะครับด้วยดีไซน์เป็นลักษณะเพชรนะครับหรือว่า diamond ตามชื่อเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโมดูลกล้องนะครับหรือว่าจะเป็นลวดลายบนฝาหลังเนี่ยเหมือนกับเพชรมากๆเลยนะครับและในส่วนการสะท้อนแสงเนี่ยก็จะมีสีรุ้งวิบวับวิบวับด้วยโอ้โหดูหล่อเท่มากเลยนะครับเรื่องของการจับถือเนี่ยตัวนี้ฝาหลังโค้งมนนะครับรับกับรูปมือเป็นอย่างดี ในขณะที่น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากมายจนเกินไปนะครับ balance น้ำหนักออกมาได้ดีมากๆ ความหนาของตัวเครื่องก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้ ตัวนี้เนี่ยอัดสเปคมาให้เยอะมากเพราะฉะนั้นเรื่องของน้ำหนักกับความหนา น่าจะพอเข้าใจกันได้นะครับและในส่วนของพอร์ตการใช้งานนะครับด้านบนไม่มีพอร์ตอะไรเลยนะครับส่วนด้านล่างก็จะประกอบไปด้วยรูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็มีรูไมโครโฟนสำหรับสนทนาสายแล้วก็อัดเสียงมีพอร์ตชาร์จ USB Type C เรียบร้อยนะครับในราคานี้ได้ USB Type C แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีลำโพง 1 ตัว ซึ่งตัวนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับและในส่วนของช่องใส่ซิมตัวนี้เป็นช่องใส่ซิมแบบ Triple Slot นะครับหรือว่า 3 ช่องนั่นเองแล้วก็อีกด้านหนึ่งครับจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่มล็อกหน้าจอซึ่งเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยในตัวนะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเพราะว่าฝาหลังของคุณเนี่ยจะได้ดูสวยงามไม่ต้องมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือให้กวนใจ แล้วมาดูดีไซน์หน้าจอดีกว่านะครับตัวนี้หน้าจอขนาดใหญ่ครับ 6.85 นิ้วบนความละเอียด Full HD Plus นะครับแล้วก็อยู่บน panel IPS LCD ซึ่งดูแล้วเนี่ยความใหญ่โตของหน้าจอน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับเรื่องของความเต็มตาต่างๆ ขอบจอผมดูแล้วค่อนข้างบางนะครับและในส่วนของ notch ตัวนี้เลือกใช้เป็นแบบเจาะรูอยู่บริเวณมุมซ้ายบนนะครับเป็นแถบบาร์ความยาวประมาณหนึ่งนะครับซึ่งเอาจริงแล้วในตำแหน่งนี้เวลาจับถือมือถือแนวนอนเนี่ยคุณไม่รู้สึกว่ารำคาญสายตาเท่าไหร่นะครับในการเล่นเกมในการดูหนังผมมองว่าตำแหน่งในการวาง notch แบบนี้ดีที่สุดเลย แต่ว่าทีเด็ดของเขาจริงๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของอัตรา refresh rate หน้าจอมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate ที่สูงถึง 90 Hz นะครับและมีค่า sampling touch ที่สูงถึง 180 Hz หลายคนอาจจะงงตรงนี้นะครับอธิบายให้ฟังง่ายๆพอคุณมีหน้าจอ 90 Hz ที่เป็น refresh rate สูงแบบนี้เนี่ยในการเลื่อนฟีด Facebook ในการเลื่อนฟีด Instagram หรือว่าเว็บไซต์ในการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือว่าการใช้งานทั่วไปใดๆเนี่ยหน้าจอจะลื่นไหลภาพที่ได้จะคมชัด และอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณจะไม่เหนื่อยล้าสายตามากจนเกินไปนะครับเพราะว่าพอหน้าจอมันลื่นไหลปั๊บเราก็จะดูจอได้สบายตามากยิ่งขึ้นบวกกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่แบบนี้ ผมว่าถูกใจหลายคนแน่นอน ส่วนค่า sampling touch คืออะไรนะครับคือเรื่องของการทัชสกรีนบนหน้าจอนะครับคุณสามารถที่จะแตะบนหน้าจอได้อย่างลื่นไหลนะครับแล้วก็ออกคำสั่งได้อย่างรวดเร็วด้วยค่า sampling touch ที่สูงนะครับซึ่งใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยผมมองว่าตัวนี้ให้ค่า sampling touch มาสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับสมาร์ทโฟนใน rate ราคาประมาณเดียวกันเนี่ยผมทดสอบผ่านแอปการทัชสกรีนให้ดูนะครับคุณจะเห็นได้ว่าเฮ้ยหน้าจอของ Infinix Zero 8i ตัวนี้เนี่ยมีความถี่ในการติดตามนิ้วมากกว่านะครับซึ่งอันนี้น่าจะเห็นภาพได้ชัดเจนแล้วว่าหน้าจอของ Infinix Zero 8i เนี่ยมีคุณภาพจริงๆนะครับแล้วเรามาต่อกันที่สเปคภายในกันบ้างดีกว่านะครับหน้าจอจัดเต็มแล้วผมบอกเลยว่าสเปคจัดเต็มยิ่งกว่านะครับตัวนี้มาพร้อมกับหน่วยประมวลผลเป็น MediaTek Helio G90T นะครับที่ถูกออกแบบบนสถาปัตยกรรมขนาด 12 นาโนเมตร ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นชินกับชื่อ CPU ตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นชิปเซตที่มีชื่อเสียงเรื่องของ gaming มากๆนะครับเรื่องของความเร็วความแรงไว้ใจได้เลยนะครับแต่หลายคนอาจจะเป็นกังวลเรื่องของความร้อนนะครับเพราะว่าชิปเซตตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องของความร้อนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า Infinix Zero 8i ตัวนี้ครับคิดมาแล้วนะครับเขาใส่เทคโนโลยีระบายความร้อนที่เจ๋งมากๆ อันนึงมาให้นะครับ นี่คือ Multi Dimensional Liquid Cooling Technology นะครับก็ช่วยระบายความร้อนให้ตัวนี้เนี่ยมีอุณหภูมิที่ไม่สูงจนเกินไปขณะใช้งานแบบหนักๆนะครับอันนี้ไว้ใจได้เลย และในส่วนของ RAM ครับให้มาสูงถึง8 GB ครับเป็น RAM แบบ LPDDR4X นะครับซึ่งสามารถใช้งาน Multitasking เล่นเกมใหญ่ๆ ได้แบบสบายๆนะครับในส่วนของหน่วยความจำครับตัวนี้ให้มา 128 GB ครับและเป็นหน่วยความจำความเร็วมาตรฐาน UFS 2.1 ครับซึ่งมีความเร็วในการอ่านเนี่ยสูงถึง 500 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับและความเร็วในการเขียนก็ 200 เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งผมทดสอบมาแล้วเรียบร้อยคุณคงจะเห็นแล้วว่าตัวนี้ความเร็วในการเขียนอ่านเร็วจริงๆนะครับแล้วตอนนี้นะครับก็รันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 10 นะครับแล้วก็ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดครับเวอร์ชัน7 นั่นเอง ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยสเปคด้าน performance ทั้งหมดผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยดูไปแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพ ผมทดสอบผ่านคะแนน benchmark มาให้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็น AnTuTu นะครับแต่ว่า AnTuTu เนี่ยถูกถอดออกจาก Google Play Store ไปแล้ว แต่ผมก็ทดสอบมาให้กลัวไม่เห็นภาพ ก็ได้คะแนนไปประมาณ 280,000 คะแนน ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆในมือถือต่ำกว่าราคา 7,000 บาท อันนี้ work มาก หรือจะเป็น Geekbench 5 นะครับคะแนน Single Core Multi Core คุณไปดูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชื่นชอบเรื่องของคะแนนรวมถึง 3D Mark ด้วยผมทดสอบมาให้อัปเดตล่าสุดครับ ทดสอบมาทุกการทดสอบเลยสำหรับ 3D Mark นะครับคะแนนว่ากันไปตามนั้นแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่าคะแนนไม่ได้มีผลอะไรต่อการใช้งานขนาดนั้น เอาเป็นว่าผมทดสอบเรื่องของการเล่นเกมมาให้ดูเลยดีกว่านะครับว่าเล่นเกมหนักๆตัวนี้ไหวหรือเปล่า มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ RoV เกมนี้ mass ที่สุดเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเล่น RoV กัน ตัวนี้สามารถปรับภาพสูงสุดได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น High Frame Rate หรือจะเป็นการเปิดเงาเมฆเงาหมอกจะปรับกราฟิกสูงสุดเดินผ่านพุ่มหญ้าขยับอะไรแบบนี้เนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับซึ่งจากการทดลองเข้าไปเล่นแล้วเนี่ยโอ้โหเล่นได้ดีเลยนะครับในการเล่นทั่วๆไป frame rate ลื่นไหล 60 frame rate teamfight การ touch screen เนี่ยตามนิ้วมากๆคุณคงจะเห็นแล้วว่าขนาด teamfight ใหญ่ๆที่ผมลองทดสอบเล่นดูเนี่ยโหตัวนี้ยังเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับสำหรับ RoV ปรับสุดแบบนี้เทียบเท่ากับตัวท็อปเรือธงขนาดนี้ ผ่านนะครับไปดูเกมถัดมาเลยดีกว่าครับ เป็น Call of Duty นะครับเกมนี้แนว FPS นะครับยิงกันสนั่นเมืองตัวนี้ก็ปรับภาพได้สูงสุดเหมือนกันนะครับคุณสามารถปรับภาพไปที่ very high นะครับและเล่น frame rate very high ก็ได้แต่ผมแนะนำให้คุณเนี่ยปรับภาพไปที่ high นะครับและเล่น frame rate max ซึ่งในราคาเดียวกันเนี่ยหลายๆตัวยังปรับภาพแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ปรับได้แบบนี้ก็ยืดหยุ่นต่อการเล่นเกมมากๆนะครับผมทดสอบเล่นในโหมด Battle Royale นะครับก็ผลปรากฏว่าโอ้โหลื่นมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะโดดลงจากเครื่องบินนะครับหรือว่าจะไล่ยิงคนนะครับจะขับเฮลิคอปเตอร์ลื่นปื๊ดเลยนะครับ frame rate เนี่ยอยู่ที่แถวๆ60 เฟรมได้เลย ลื่นตามากๆนะครับและถ้าใครกังวลเรื่องของ Gyro Sensor นะครับตัวนี้มีมาให้และ Gyro Sensor ตัวนี้มีคุณภาพมากๆนะครับไม่ว่าคุณจะโยกซ้ายโยกขวาหันขึ้นหันลงอะไรต่างๆเนี่ยมันตามมือมากๆนะครับมัน real time ไม่มี delay เลยเอาเป็นว่าเกมแนวยิงก็ผ่านเช่นเดียวกัน ไปดูอีกเกมนึงดีกว่านะครับเกมใหม่ล่าสุดอย่าง LOL Wild Rift นะครับนี่คือเกม MOBA ขนาดใหญ่นะครับเป็นเกมฟอร์มยักษ์แห่งปีนี้เลย ซึ่งตัวนี้สามารถปรับภาพสุดได้ทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ Ultra Definition คุณปรับได้หมดเลย จะปรับ High Frame Rate จะปรับภาพสูงสุด 60 เฟรมนั่นนู่นนี่ ปรับไปเถอะครับ คุณเข้าไปเล่นได้เลย จะบอกว่าลื่นเหมือนกันครับ 60 เฟรมนิ่ง ๆ เลยไม่ว่าจะเป็น teamfight นะครับหรือว่าจะเดินเกมปักหวาดนะครับทำอะไรก็ตามเนี่ยเล่นได้ 60 เฟรมแบบนิ่ง ๆ คือผมยังงงเลยว่าเดี๋ยวนี้มือถือราคา 6-7 พันเนี่ยมันทำได้ขนาดนี้แล้วนะครับซึ่ง Infinix Zero 8i ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เขาทำได้จริงๆ แล้วมาปิดท้ายกับเกมฟอร์มยักษ์จริงๆ ดีกว่านะครับ อย่าง Genshin Impact นะครับ เกมนี้ขนาดไฟล์เกมก็ปาไป 10 กิกแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกไปหน่วยความจำ 128 กิก เก็บเกมใหญ่ๆ ได้แบบสบายๆ นะครับ เอาเป็นว่าเข้าไปเล่นในเกมดีกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องแจ้งให้ทราบว่ามันถูกออกแบบมาให้สำหรับมือถือที่แบบท็อปจริงๆ นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้บนสมาร์ทโฟน Infinix Zero 8i เนี่ย ผมแนะนำให้คุณปรับภาพไปที่ต่ำสุดและเล่น frame rate สูง ภาพที่ได้จะลื่นไหลมากๆนะครับ คุณจะเล่นได้แบบมีความสุข ในขณะที่คุณไม่จำเป็นต้องซื้อมือถือราคาแพงๆมาเล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้เล่นได้อย่างลื่นไหลเลย ไม่ว่าคุณจะตี monster ไม่ว่าคุณจะฟาร์มของหรือว่าจะกระโดดไปมากางปีกบินคือลื่นไหลมากๆนะครับสำหรับ Genshin Impact ถือว่าผ่านมากๆ และทุกเกมที่ผมเล่นมานะครับอุณหภูมิของตัวนี้บอกได้เลยครับว่าไม่ได้ร้อนอย่างที่คุณคิดนะครับอย่างที่ผมบอกไปมันมีระบบระบายความร้อนโอเคมากๆนะครับเอาเป็นว่าเรื่องของการทดสอบการเล่นเกมมันผ่าน แล้วมาดูสเปคถัดมาครับ คือสเปคของแบตเตอรี่นะครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าเล่นเกมหนักขนาดนี้แบตเตอรี่ไหวหรือเปล่านะครับซึ่งนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบตามตรงว่าถ้าคุณเล่นเกมหนักจริงๆแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์อาวอาจจะอยู่ไม่จบวันนะครับแต่ถ้าคุณใช้งานทั่วไปอยู่จบวันแน่นอนนะครับแต่ถึงกระนั้นแล้วผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะกังวลว่าโหถ้ามันอยู่ไม่จบวันจริงๆล่ะจะทำยังไงนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จ 33 วัตต์ครับอะแดปเตอร์ก็แถมมาให้ในกล่องไม่ต้องหาซื้อเพิ่ม ซึ่งผมทดสอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่าจากการชาร์จแบตเตอรี่จาก 0% ถึง 100% เนี่ยการชาร์จ 33 วัตต์กับแบตเตอรี่ขนาดนี้จะใช้เวลากี่ชั่วโมงกี่นาที เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบนั้นด้วยตาคุณเองครับไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบการชาร์จของ Infinix Zero 8i ตัวนี้ โอ้โห มือถือราคา 6-7 พันสมัยนี้ชาร์จเร็วจัดๆไปเลย เอาเป็นว่าการทดสอบตามสโลแกนในวันนี้ของผมเนี่ย เร็วเต็มสปีดสุดขีดความมันแม่น่าจะตอบโจทย์การใช้งานของหลายๆคนนะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องของกล้อง ผมอาจจะยังไม่ได้เล่านะครับ สเปคกล้องก็จัดเต็มนะ ตัวนี้ให้กล้องหลังมา 4 ตัวเลยนะครับ มีกล้องหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล มีกล้อง Depth Sensor 2 ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง AI เอาไว้แยกฉากต่างๆนะครับ แยกซีนต่างๆด้วย กล้องหน้าก็จัดเต็มครับ ให้มากล้องคู่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเป็นกล้องแบบเจาะรู 2 อันเลย แต่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับในราคานี้ว่าเฮ้ย 6-7 พันให้กล้องหลักความละเอียด 16 ล้านพิกเซล บวกกับกล้อง Ultra Wide หลายค่ายอาจจะมีแหละเป็นกล้อง depth กล้องอะไรว่ากันไปนะครับแต่ว่า Infinix ให้กล้อง Ultra Wide ซึ่งมันใช้งานได้จริงๆนะครับเอาเป็นว่าไฟล์ภาพตัวอย่างในวันนี้อาจจะไม่มีมาให้ดูนะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่ารีวิวเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้เลยนะครับที่แฟนเพจของ Infinix Thailand นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูผมรีวิวเป็นพิเศษก็ไปติดตามได้เลยที่ YouTube Channel iNewch นะครับเอาเป็นว่าทิ้งท้ายกันนิดนึงดีกว่านะครับทบทวนกันหน่อยว่า Infinix Zero 8i ตัวนี้นะครับจะเปิดตัวในวันที่ 2 ธันวาคมนะครับและวางจำหน่ายพร้อมกันทั่วประเทศ 6 ธันวาคมนะครับบนช่องทางนี้ช่องทางเดียวนะครับคือ Shopee เท่านั้นนะครับผมเน้นย้ำเลยว่าขายบน Shopee เท่านั้นนะครับไปเปิดแอปอื่นนี่ไม่เจอ <laughs> บน Shopee เท่านั้นนะครับโอเคเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดนะครับแชร์สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ให้กับคนอื่นๆได้ดูด้วยนะครับว่าเฮ้ยราคา 6-7 พันสมัยนี้ได้สเปคขั้นเทพขนาดนี้เร็วขนาดนี้แรงขนาดนี้คุ้มค่ามากๆนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้ไว้เจอกันดีกว่านะครับน่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนด้วยที่มาดูวิดีโอนี้นะครับไว้เจอกันครับ See you again.